วันนี้ปันจะดองไชเท้าให้ดูกัน
นี่คือวิธีการดองหัวไชเท้าแบบธรรมชาติค่ะ
การดองหัวไชเท้าแบบไร้สารปรุงแต่งใช้แค่น้ำส้มสายชู น้ำตาล และเกลือค่ะ
จากนี้ไปจะเป็นการดองหัวไชเท้าแบบใส่สารปรุงแต่งอาหารนะคะ
วัตถุดิบในการทำหัวไชเท้าดองที่วางขายทั่วไปมีทั้งหมด สิบสาม อย่าง เช่นเกลือ ขันทศกร น้ำตาลกลูโคส เป็นต้น วัตถุดิบแบบใส่กับไร้สารปรุงแต่งคือ สามต่อ สิบสาม ทำไมถึงได้แตกต่างกันอย่างนี้นะ
เราจะเริ่มจากการทำน้ำที่จะใช้ดองหัวไชเท้าก่อน เทน้ำปริมาณเท่ากันลงไป และใส่เกลือปริมาณเท่ากันลงไปด้วย ถึงตรงนี้วิธีการยังเหมือนกัน แต่จากนี้ไปจะเริ่มเกิดความแตกต่างแล้ว เราใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งกิโลกรัมลงไปในการดองแบบไร้สารปรุงแต่งเพื่อให้เกิดรสหวาน และใส่ขันทศกรซึ่งหวานกว่าน้ำตาลห้าร้อยเท่าปริมาณสองกรัมลงไปในแบบใส่สารปรุงแต่ง ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในแบบไร้สารปรุงแต่งเพื่อให้เกิดรสเปรี้ยว แต่ใส่กรดน้ำส้มลงไปแทนน้ำส้มสายชูในแบบใส่สารปรุงแต่ง ตอนนี้น้ำดองหัวไชเท้าที่ทำจากน้ำตาลเกลือและน้ำส้มสายชูไม่ใส่สารปรุงแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่แบบใส่สารปรุงแต่งนั้นนี่ยังเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเพราะยังต้องการใส่สารสีขาวที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรลงไปอีกใส่อย่างหนึ่งแล้วใส่อีกใส่ใส่ใส่ลงไป หลังจากใส่วัตถุดิบครบสิบสามอย่างน้ำดองก็เสร็จ ทำไมถึงต้องใส่วัตถุดิบลงไปเยอะขนาดนี้ เมื่อดูตามฉลากสินค้าแล้ว อาจมีความแตกต่างไปตามบริษัทผู้ผลิตแต่มีการใส่สารปรุงแต่งอาหารมากกว่าแปดอย่างขึ้นไปเหมือนกัน
อ๋ออ๋อนี่ไงฮะ
อืมอ่าอ่าเอานี้ด้วยอันนี้ด้วย
โอ้โห
เออเอออันนี้ใส่เท่าไหร่ยังไงเนี่ยอืม
อ๋อ
ยังไงเนี่ย
แคลเซียมคลอไรด์ใช่ไหม
เออ เออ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 แคลเซียมคลอไรด์นี่ไงเออโซเดียมซัลไฟต์ไหนอะโซเดียมซัลไฟต์อะ
ฮะไหน
เอออ๋อนี่ไงโซเดียมซัลไฟต์
โอ้โหนี่ไง นี่ไง
เออต่อไปต่อไป
แล้วก็มีพวกนี้ด้วยทำให้สีเหลืองอะนี่ไงตรงนี้ละ
อ๋อเหรอเออใช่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 เออตอนเห็นว่ามีวัตถุดิบเยอะๆก็คิดว่าต้องมีสีผสมอาหารแน่ๆเลยอะใช่ไหมฮะ
เวลาที่ซื้อนะไม่เคยอ่านฉลากพวกนี้เลย
เออ
ฉลากอาหารที่เรามักจะเพิกเฉยไม่สนใจ จากนี้ไปเราจะลองอ่านวัตถุดิบที่ใส่ลงไปให้ได้รู้กันก่อน
เริ่มจากผงชูรส สารปรุงแต่งอาหารสังเคราะห์ที่ใส่เพื่อให้หัวไชเท้าดองมีรสกลมกล่อม บางครั้งก็เรียกว่า เอ็ม เอส จี โซเดียมโพลีฟอสเฟต สารปรุงแต่งอาหารที่ใส่ลงไปเพื่อช่วยเรื่องความยืดหยุ่นของหัวไชเท้า แคลเซียมคลอไรด์ใส่ลงไปเพื่อให้เกิดความกรอบเวลาเคี้ยวหัวไชเท้า โพแทสเซียมซอร์เบต สารกันบูดเพื่อช่วยยืดอายุของอาหาร สุดท้ายใส่สีเหลืองกาดีเนียเพื่อให้หัวไชเท้ามีสีเหลืองสวย ทีนี้ก็คนผงต่างๆเหล่านี้ให้ละลายเข้ากับน้ำจนหมด
แล้วรสชาติของน้ำดองที่ถูกทำขึ้นแบบนี้เป็นยังไง เริ่มจากน้ำดองแบบไร้สารปรุงแต่ง
อืม มันเปรี้ยวแล้วก็เค็มมากเลยค่ะ อืม
แล้วน้ำดองที่ใส่สารปรุงแต่งอาหารถึงสิบสามอย่างลงไปล่ะรสชาติแตกต่างกันไหมครับ
อืม อา เหมือนกินยาเลยค่ะ แล้วเอ่อปลายลิ้นก็รู้สึกแปลกๆด้วยค่ะ
ตอนนี้ได้เวลาใส่หัวไชเท้าลงไปแล้วครับ เราจะแช่หัวไชเท้าที่เตรียมไว้ในน้ำดองที่ทำเมื่อกี้นี้ในปริมาณเท่ากัน นี่คือน้ำดองไร้สารปรุงแต่งที่ทำจากเกลือน้ำตาลและน้ำส้มสายชูเท่านั้น ส่วนนี้คือน้ำดองใส่สารปรุงแต่งอาหารสิบสามอย่าง แล้วจะมีอะไรแตกต่างกันไหม เราดองทิ้งเอาไว้เจ็ดสิบสองชั่วโมง ตักหัวไชเท้าออกมาเช็คสภาพดูกันครับ ได้ชัดเลยครับว่าสีสันแตกต่างกันมาก เมื่อลองดูดีๆแล้วจะเห็นว่าสีสันของหัวไชเท้าดองแบบใส่สารปรุงแต่งจะสดใสผิวหน้ามีเงาสวยและดูน่ากินมากกว่าไม่เพียงเท่านั้นเมื่อลองเช็คความแข็งดูแล้วแบบไร้สารปรุงแต่งสามารถกดได้ง่าย แต่แบบใส่สารปรุงแต่งแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยิ่งเพิ่มความแรงในการกดมากขึ้นแบบไร้สารปรุงแต่งยิ่งถูกกดลงไปได้มาก แต่แบบใส่สารปรุงแต่งยังเหมือนเดิมจนนิ้วลื่นหลุดออกมาเอง แล้วด้านในหัวไชเท้าจะเป็นอย่างไร หัวไชเท้าดองแบบไร้สารปรุงแต่ง ยังคงเป็นสีเหมือนก่อนดองออกจะคล้ายหัวไชเท้านึ่งซะด้วยซ้ำแต่หัวไชเท้าดองแบบใส่สารปรุงแต่งแค่เสียงตอนหั่นก็น่ากินแล้วแถมด้านในยังเหลืองสวยด้วย